อันนี้ครับ เราลองเทสทิ้งไว้ในถุงดำ2 เดือนแต่มีความชื้นนะครับ นี่ครับ ต้นแม่ยุบไปแล้วนะครับ นี่ที่เขาจะเกิดใหม่ก็คือตรงนี้นะครับ นี่สองหน่อ แล้วก็ในนี้อีกหนึ่งหน่อเป็นสามหน่อนะครับ ต้นเนี้จะได้ถึงสามต้นนะครับ ดูรากที่เขาเกิดใหม่ นี่ครับ เขาไม่ได้เกิดด้านล่างนะครับ หน่อไอ้รากเขาไม่ได้เกิดด้านล่าง เขาจะเกิดด้านข้างของหน่อนะครับ สังเกตดูนี่ครับ นอนไว้ อันนี้ต้นแม่เกิดครับ แต่เรานอนไว้อย่างนี้เขาก็เลยแทงขึ้นมาใหม่เลยครับ แล้วนี่หน่อกำลังจะขึ้นเห็นไหมครับ หน่อกำลังจะโผล่ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้นนี้ก็ต้นแม่ตายแล้วครับ หน่อกำลังจะเกิดนี่ครับ ต้นหน่อกำลังจะเกิดนี่ฮะ นี่ครับ ทั้งนั้นเลยครับ ต้นเนี้ยมีถึงห้าหน่อนะครับเนี่ย แล้วก็มาดูถุงนี้ครับ ถุงนี้เป็นหน่อเล็ก นี่ครับ หน่อเล็กเงาเล็ก นี่ครับ นี่ต้นแม่นะครับ ต้นนี้ต้นแม่ ต้นนี้ต้นลูกที่เกิดขึ้นใหม่ นี่ครับ
รากออก
นี่นะครับ เดี๋ยวก็นี่กำลังจะโผล่อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแม่เหมือนกัน ดูนะครับ รากที่เขาเกิดใหม่ครับเขาไม่ได้เกิดจากด้านล่างนะครับเขาเกิดจากด้านข้างของเง่าของหน่อ ถ้าไปปลูกแล้วก็ปลูกลักษณะนี้ครับว่าต้นแม่เขาขึ้นแล้ว เนี่ยครับต้นแม่ ต้นจริง ๆ หน่อเก่าอยู่อย่างนี้นะครับนี่เขาแทงขึ้นมาใหม่ เป็นลักษณะนี้ และนี่กำลังจะโผล่อีกหนึ่งหน่อนะครับ วันนี้ก็นี่ครับ ใครที่กลัวตายนะครับ กล้วยเนี่ยพูดตรงๆครับ ตายยากมาก ถ้ามีความชื้นให้เขา
อันนี้
นี่อยู่ในถุงดำ2 เดือนนะครับ ประมาณเกือบ2 เดือน ก็จะได้ต้นอย่างเงี้ยครับเนี่ยจะออกเครืออยู่แล้วนะ